สวัสดีครับทุกคน มนุษย์เลี้ยงและก็เพาะพันธุ์สุนัขมานับพันปีแล้ว ตั้งแต่การล่าสัตว์ไปจนถึงการลากเลื่อน การต้อนสัตว์และก็การปกป้องครับ สุนัขช่วยให้เรานั้นมีชีวิตรอด แล้วก็เจริญเติบโตได้หลายวิธี สุนัขมีบทบาทที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตเรานั้นก็คือการเป็นเพื่อนครับ วันนี้เราเลยจะไปพบกับ ห้า สุนัขที่คนนั้นนิยมเลี้ยงในปี สองพันยี่สิบสาม กันครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ อยู่ในรายชื่อสุนัขยอดนิยมของโลกได้อย่างง่ายดายเลยครับ ด้วยสีขน เช่น สีเหลือง สีดำ และก็สีช็อกโกแลตครับ ลาบราดอร์มีรูปลักษณ์ที่หลากหลาย ความฉลาด ความสูง และแม้กระทั่งอารมณ์ ทำให้พวกเขานั้นสมบูรณ์แบบ ในฐานะผู้ช่วยผู้มีความบกพร่องทางการมองเห็น หรือความพิการทางร่างกายอื่นๆ มักใช้เพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย และเพิ่มความมั่นใจให้แก่คนที่ชอบวิตกกังวลครับ พวกเขายังเป็นสัตว์เลี้ยงครอบครัวในอุดมคติด้วย เพราะพวกเขาสามารถปกป้อง ใจดี และก็คอยดูแลเด็กๆได้อีกด้วยครับ สอง โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ มักถูกใช้เป็นสุนัขทำงาน พวกเขานั้นฉลาดและก็ช่วยเหลือเก่งครับ พวกเขาได้รับการฝึกฝนมาให้ดมยาเสพติด ช่วยเหลือเหยื่อที่เกิดจากวิกฤตต่างๆ และให้การสนับสนุนทางอารมณ์ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดครับ โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ สามารถทำงานหนักได้ แต่พวกเขานั้นก็ชอบเล่นมากเช่นกัน พวกเขาชอบว่ายน้ำ คาบลูกบอล และก็จานร่อน เดินเล่นกับเด็กๆ และเดินเล่นหรือว่าวิ่งเหยาะๆเป็นเวลานานได้ ขนสีทองของพวกเขานั้นสวยงาม ตั้งแต่สีเหลืองอ่อนที่สุดเป็นจนถึงสีแดงเข้มครับ ทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก สาม เยอรมันเชพเพิร์ด เยอรมันเชพเพิร์ดมีต้นกำเนิดในประเทศเยอรมนีครับ ในฐานะสายพันธุ์ที่ใช้งานได้ดีเยี่ยม ก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมจะครอบครองยุโรปและก็อเมริกา เยอรมันเชพเพิร์ดมักถูกพบในฟาร์มของชนบท ต้อนแกะและก็วัวควายครับ เยอรมันเชพเพิร์ดได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นสุนัขในอุดมคติที่สามารถปกป้องบ้านได้ พวกมันมีความจงรักภักดี ปัจจุบันพวกเขานั้นก็กลายเป็นสุนัขตำรวจและก็สุนัขทหารครับ แม้ว่าพวกเขานั้นจะเป็นสัตว์เลี้ยงในครอบครัวได้ แต่พวกมันก็มีความสุขที่สุดครับเมื่อมีงานให้พวกเขานั้นทำ สี่ ดัชชุน ดัชชุนขึ้นชื่อเรื่องรูปร่างที่ลำตัวยาว ขาสั้นและหน้ายาวแหลม ดัชชุนมีลักษณะคล้ายกับสุนัขล่าเนื้อในหลายๆด้าน และได้รับการอบรมมาเพื่อติดตามกลิ่นขณะที่ล่าสัตว์ครับ พวกมันยังชอบขุดดินอีกด้วย และเท้าของพวกมันก็ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อจุดประสงค์นี้เลย นอกจากนี้ยังมีผิวหนังที่หย่อน ซึ่งช่วยให้สามารถเจาะเข้าไปในพื้นที่แคบๆใต้ดินได้ครับ ดัชชุนขึ้นชื่อเรื่องความดื้อรั้น และไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า ทำให้ดัชชุนนั้นเป็นสุนัขเฝ้ายามตัวเล็กที่ยอดเยี่ยมเลย ห้า บีเกิล บีเกิลเป็นสุนัขที่เก่าแก่ที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง เดิมทีพวกมันถูกใช้เพื่อล่าสัตว์เป็นฝูง และบีเกิลนั้นเข้ากับสุนัขตัวอื่นและก็เข้ากับคนได้ดี บีเกิลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้สายพันธุ์ใดเลย บีเกิลนั้นยังเป็นสุนัขขนสั้นที่มีขนาดกระทัดรัด มีความฉลาดและมีนิสัยร่าเริงสนุกสนาน และพวกมันนั้นเป็นเพื่อนที่น่ารักครับ บีเกิลจัดอยู่ในประเภทสุนัขฮาวหรือว่าสุนัขล่าสัตว์ พวกมันมีตาและก็จมูกแหลมคมเป็นพิเศษครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ ห้า สายพันธุ์สุนัขที่คนนั้นนิยมเลี้ยง สองพันยี่สิบสาม แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินด้วย สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ